สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องนะครับ มาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ เป็นเหรียญหน้าวัวหลวงปู่แหวนนะครับ ปี 21 นะครับ หลังตาโล่นะครับ สภาพพอสวยนะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ เป็นรุ่นที่แกะพิมพ์สวยงามนะสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่แหวนหลายๆรุ่นเลยนะครับ แกะพิมพ์สวยๆทั้งนั้นนะ รวมถึงรุ่นนี้นะครับ เหรียญหน้าวัวปี 21 นะ ด้านหน้าจะใช้เป็นพิมพ์หลวงพ่อหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ แบบนี้ด้านหลังจะเป็นหลังตาโล่กำกับปีพศชัดเจนนะปี 2521 นะครับ สร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเราจะมีตอกโค้ดนะด้านหลังจะมีตอกโค้ดนะครับ เนื้อทองแดงจัดสร้างประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ แต่ไม่ค่อยเจอนะ องค์นี้ก็สภาพโอเคอยู่นะครับแล้วพิมพ์หลวงพ่อนี่คมชัดมากๆนะเห็นไหมดูเปลือกตานี้ลึกเลยเม็ดตาคมแล้วดูเส้นเกษาสวยงามมากนะครับ พิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อ พื้นเหรียญนี่จะเรียบแล้วก็ตึงเลยนะครับ ฟอนต์นี่คมๆแบบนี้นะ เหรียญหน้าวัว พุทธศิลป์สวยงาม นะครับตชดนะตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปางกว้างนะครับ จัดสร้างถวายหลวงพ่อนะครับ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะเผื่อใครสนใจ เห็นไหมดูเส้นเกษาหลวงพ่อเนี่ย คมมากๆนะครับ เปลือกตาลึกๆแบบเนี้ยแล้วร่องตาแบบเนี้ยเห็นไหม เม็ดตาคม นะครับกลมคมชัดเลยนะทั้งสองฝั่งตาซ้ายตาขวา ผิวเดิมๆ เห็นไหมเส้นคอแบบนี้ติดชัดนะ แล้วฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมดูฟอนต์นะ คำว่าหลวงปู่แหวนเป็นแท่งเลยนะครับ สภาพสวยนะองค์ตามในคลิปนะเผื่อใครสนใจองค์นี้นะเหรียญหน้าวัวหลวงปู่แหวนหลังตาโล่ปี 21 นะครับองค์นี้ผมเปิดไว้300 บาทรวมส่งนะครับก็เปิดค่าพาไว้250นะค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ไม่ค่อยเจอนะหยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะสภาพยังสวยอยู่นะครับเราดูลายเส้นยันตัวทอกฉายรัศมีแบบนี้เห็นไหม คมมากๆนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตาโล่นะ ตาโล่ตำรวจ นี่รายละเอียดแบบนี้คมชัดนะครับ ลายเส้นติดชัดหมดเลยนะแล้วโค้ดจะเป็นโค้ดตอกนะครับ นี่ เห็นไหมตอกได้ลึกแล้วก็คมมากๆลึกคมชัดเลยนะลักษณะโค้ดแบบนี้ นะครับ กำกับด้านล่างนะสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็กำกับปีพศ 2521 นะครับ เผื่อใครสนใจนะ เปิดไว้300 บาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะพระเครื่องสายเหนือนะเชียงใหม่นะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับปี 21 แล้วก็มีเหรียญทางเหนืออีกนะครับอันนี้จะเป็นทางลำพูนนะ นี่ องค์นี้พุทธศิลป์สวยดีนะครับ เป็นเหรียญพระศรีศากยบุตรนะครับพุทธลีลามหาอานนท์นะครับ สภาพพอสวยนะเนื้อทองแดงรมดำ เป็นเหรียญดีปีลึกนะครับแล้วพุทธศิลป์นี่แปลกนะครับเห็นไหม สวยงามแปลกตาดีนะครับด้านหน้าไม่มีฟอนต์เลยนะจะมีฟอนต์ก็เป็นด้านหลังนะครับแล้วฟอนต์จะทำเป็น ลากหางนะลากหางยาวนะครับ กะว่าน่าจะทำแบบคล้ายๆตัวภาษาล้านนาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็ดูแปลกตาไปอีกแบบนะสวยงามไปอีกแบบนะครับ เรามีเห็นไหมนะโมพุทธายะเป็นภาษาไทยนะครับ ลายเส้นตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับแล้วระบุที่มาชัดเจนนะวันที่ชัดเจนเลย10พฤศจิกายน2516นะครับวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับสายเหนือนะเนื้อทองแดงรมดำสภาพพอสวยนะครับ ด้านหน้านะครับเห็นไหมดำเข้มๆเลยนะลักษณะผิว เราดูการแกะพิมพ์แบบนี้คมชัดมากๆนะ ก็เป็นการแกะบล็อกสดอยู่นะครับส่วนนูนๆตรงจมูกเห็นไหม ผิวเปิดนะครับก็จะเห็นเนื้อในนะเนื้อทองแดงยุคปีหนึ่งกว่า นะครับผิวเดิมนะเห็นไหม เดิมๆเลยนะครับ พิมพ์คมชัดแบบนี้นะครับ ใครอยู่จังหวัดลำพูนนะครับหรือสายเหนืออยากได้ไว้บูชานะองค์นี้เปิดไว้250นะครับเหรียญพระศรีศากยบุตรนะครับแล้วก็มหาอานนท์นะครับ250รวมส่ง ปี16อายุพระ51ปีนะครับปลุกเสกหมู่นะสายเหนือปลุกเสกนะครับเท่าที่ทราบนะครับว่าหลวงพ่อเกษมร่วมปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ ก็เป็นเหรียญดีนะครับเกจิสายเหนือปลุกเสกหยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะเปิดไว้250รวมส่งใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสายเหนือทั้งสองนะเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนี้น่าเก็บนะครับเหรียญหน้าวัวนะครับ ปี21หลังตาโล่นะครับหน้าวัวเอา300นะโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ